รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาชาเล่เขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ บ่ายนี้ ก็เหนือคำบรรยายครับผมอยู่ที่เขาใหญ่ครับ อยู่ที่โครงการ The Shiva Castle ปราสาทสไตล์อังกฤษอังกฤษครับ ใครจะเชื่อครับจากราคา 1,690,000 บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ครับ เหลือ 760,000 บาทนะครับปันผล 24% นะครับไปตามเงื่อนไขของบริษัทครับก็ลองติดต่อมาสอบถามดูว่าจริงหรือเปล่าครับตอนนี้ก็ มีคนมา จับจองเยอะมากแล้วนะครับข้างหลังผมนี่คือ อาคารหลังที่1ของ The Castle ซึ่งทั้งหมดมี8อาคารนะครับ ตอนนี้เราเสร็จไป4อาคารแล้วพร้อมโอนแล้วนะครับหลายท่านก็เริ่มโอนทยอยเข้ามาอยู่แล้วนะครับ The Shiva Castle เนี่ยเป็นมหากาพย์นะต่อเนื่องมาจาก The Shiva Sanctuary นะครับซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ขนาด กว่า1,000หน่วยครับ1,025หน่วยมูลค่ากว่า 2,000 ล้านนะครับที่ The Castle เนี่ยมูลค่าประมาณ500ล้านนะครับ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่ The Shiva Sanctuary นะครับ ซึ่งมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนนะครับมีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับทั้งขายขาดและการลงทุนนะครับมีบ้านชีวาชาเล่นะครับตอนนี้ก็เหลือหลังสองหลังก็จะหมดแล้วนะครับ มีคอนโดมีบ้านมีโรงแรมครับชีวาปาวตินะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีชีวา B2 ที่เขาใหญ่จะเปิดให้บริการแล้วนะครับประมาณเดือน October ตุลาคมนี้ครับ มี sport club นะครับมีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสสนาม บาสเกตบอลนะครับ มี indoor stadium นะครับศูนย์ประชุมสัมมนาชีวาปาวติจุขนาด200ท่านนะครับมีดนตรี กวีศิลปะครับมี ร้องเพลงลีลาศบรรยายนะครับให้ความรู้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการบรรยายนะครับผมก็จะบรรยายที่นี่ประมาณเดือนละครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับผมเรียกว่า wealth and wellness คือการลงทุนอสังหาที่ สร้างความมั่งคั่งและสุขภาพดีนะครับไม่มีวันขาดทุนนะครับ ก็หลายๆคนก็สงสัยว่า เราสามารถทำโครงการเป็นพันล้านได้ไงโดยไม่ต้องกู้แบงก์เลยนะครับเราเดินตามแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ ส่วนรายละเอียดนี่ต้องคุยกันยาวนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ผม บรรยายไม่คิดค่าใช้จ่ายฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์ เป็นวิทยาทานนะครับ ที่ The Shiva Sanctuary เนี่ยนอกจากนั้นเราจะมีสวนผักออร์แกนิกขนาด 9 ไร่นะครับ เราปลูกอย่างที่เราทานได้นะครับเราทานที่เราปลูกได้นะครับ หลังจากที่เราเสร็จโครงการที่ The Shiva Sanctuary แล้วเนี่ย ตามคำเรียกร้องเราก็ move มาอยู่ที่ The Shiva Castle ครับ The Shiva Castle เนี่ยก็เริ่มจาก ความทรงจำอันแสนสุขของผมนะครับ ช่วงของชีวิตผมเนี่ยผมใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษนะครับไปเรียนปริญญาโทเอกนะครับ ที่ King College ที่อเบอร์ดีนนะครับ ที่ King College เนี่ยก็เป็นปราสาทนะครับ สร้างปี 1495 ประมาณ 500 ปีครับ ผมก็ใช้ชีวิตนั่นประมาณ 10 กว่าปีนะครับ เป็นทั้ง TA ด้วยแล้วก็ทำงานวิจัยด้วยนะครับจนกระทั่งผมค้นพบว่า ลึกๆเนี่ยผมชอบปราสาทอย่างเงี้ยครับ ผมอยากสร้างปราสาทสักที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับ ที่เขาใหญ่เนี่ยเรามีปราสาทสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ที่มาโอโซนนะปราสาทสไตล์อิตาลี ที่ทอสคานานะครับจริงทอสคานาก็มาจากคำว่าทัสคันทัสคานีนะครับเป็นแคว้นหนึ่งในอิตาลี ก็เริ่มก่อร่างสร้างรูปครับคิดว่าโครงการนี้น่าจะจบภายในปีนี้ครับเร็วกว่าที่กำหนดไว้ ประมาณ 1 ปีนะครับ และเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจมาที่เขาใหญ่นะครับ ผมเรียกว่า Sanctuary Castle Sanctuary ชีวา Sanctuary เนี่ยก็คืออะไรครับ ก็คือผมเป็นนักวิชาการครับ ผมสอนหนังสือในมหาลัย มา30กว่าปีนะครับผมเป็นนักวางผังเมือง ผมจบ Urban Region Planning นะครับ ผมพูดถึง การย้ายเมืองหลวงหลายครั้งนะครับ ผมพยายามให้ความรู้กับสังคมว่าถึงเราต้องย้ายเมืองหลวงแล้วล่ะเราอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วนะครับ แถวโคราชนะครับเขาใหญ่เนี่ยแถวนี้น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสม เพราะสูงจากน้ำทะเลประมาณ 400 เมตรนะครับ เกือบครึ่งกิโลครับจากน้ำทะเล กรุงเทพต้องยอมรับครับว่า ไม่ได้ เป็นเมืองที่รองรับชุมชนขนาดใหญ่ขนาดเป็น 10 ล้านคนนะครับ กรุงเทพเนี่ย เดิมชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าบางกอก <laughs> บางกอกก็คือ เหมือน เป็นบางที่มีต้นมะกอกเยอะครับ เรียกว่าบางกอก บางลำพูคือมีต้นบางลำพูนะครับ กรุงเทพเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ นะครับที่เรียกทางเทคนิคเรียกอลูเฟียม กรุงเทพจึงเป็นเมืองที่เต็มด้วยปัญหาทางด้าน การออกแบบและการวางผังนะครับ อย่างที่หนึ่งคือระบบระบายน้ำ เพราะว่ากรุงเทพเป็นปาก เดลต้านะครับเรียกเดลต้าเนี่ยน้ำ จากด้ามขวานจากขวานทั้งหมดเนี่ยมาลงที่กรุงเทพนะฮะปิงวังยมนาถลงที่กรุงเทพ พอเรา ตัด เส้นสุขุมวิทเนี่ยคลองต่างๆนี่ก็ถูกบล็อกโดยถนนหมดใช่ไหมครับ แล้วเราก็แก้ปัญหาโดยการเอาท่อลอด ท่อเหมือนกับท่อเล็กๆนะฮะเหมือนลอดดูดนะครับไม่มีทางไม่ระบายน้ำทัน เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจครับว่าเรามีปัญหามากมายนะครับ ผมได้พูดถึง อากาศนะครับมลพิษทางอากาศ PM 2.5 นะครับเพราะเรามีความชื้นสูงมากนะครับเราเป็นเขตร้อนชื้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PM 2.5 จึงรุนแรงมากที่กรุงเทพอากาศที่ยอดแย่ที่กรุงเทพ น้ำท่วม นะเขตลาดพร้าวนะครับสี่แยกลาดพร้าวสูงจากระดับทะเลแค่10 เซนแค่นี้ครับ สูงจากระดับน้ำทะเล10 เซน ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย400 เมตร ครับ คนละมิติครับ นะฮะถ้าคุณสูงเกิน400เนี่ย โอโซนก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะฉลาดสมองดีเพราะสูดโอโซนทุกวันนะครับ แล้วล่าสุด แผ่นดินถล่มครับ จากการก่อสร้างรถไฟฟ้าถ้าดูภาพ slow motion นะครับดูจากภาพที่เห็นนะครับเห็นว่าเป็นโคลนทั้งนั้นเลยนะครับเป็นโคลนทั้งนั้นเลย งั้นการที่จะเจาะเข็มที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะเจาะลึกประมาณร่วม20 เมตรขั้นต่ำนะครับ ไปในดิน ถึง30 เมตรนะครับ แล้วการก่อสร้างจะแพงมากเพราะว่าจะต้องทำ shear wall retaining wall เพื่อกันดินถล่มนะครับแล้วกันน้ำที่ leak เข้ามานะครับ อาจารย์ผมสอนว่าสู้อะไรก็สู้เถอะนะอย่าสู้กับธรรมชาติไม่มีทางชนะเขานะฮะ เราสู้น้ำท่วมได้ยังไงครับไม่มีทางเลย จะสู้กับแผ่นดินไหวได้ไงครับไม่มีทาง สู้กับ แผ่นดินทรุดได้ไง ไม่มีทาง รอว่าเมื่อไหร่จะเกิดทรุดอีกครั้งเท่านั้นเองนะครับ ทำไมอาคารที่นี่มีแค่4 ชั้น นี่เราสามารถสร้างสูงก็ได้นะครับแต่ผมว่า4 ชั้นเนี่ย ผมให้เกียรติธรรมชาตินะครับ ไฟไหม้ก็หนีได้เร็วนะครับการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าประปาก็ทำได้ง่ายนะครับอากาศก็ไม่หนาแน่น ไม่อึดอัดเกินไปนะครับมีสเปซมีที่ว่างมีพื้นที่สีเขียวครับที่เขาใหญ่เนี่ยบางทีบางตึกเนี่ย เข็มตอกไม่ลงครับตอกไม่ลงเพราะว่าดินเขาแข็ง ในช่วงแผ่นดินไหวที่ผ่านมาที่นี่เป็นเลยครับ แล้วรวมไปฟังความเห็นของครูบาอาจารย์แล้วกันครับหลวงพ่อศิลาท่านก็พูดเรื่องนี้ครับ ครับก็เป็นเสียงเตือนเล็กๆจากผมนะฮะอาจจะเป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งแต่ว่า ผมจะค่อยๆให้ความรู้ไปนะครับเพราะว่าผมก็เรียนทางด้านนี้มาด้านการออกแบบวางผังมาก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ ส่วนเชื่อไม่เชื่อเนี่ยก็อยู่ที่ท่านนะครับ
สิ่งที่พูดก็คือว่าภัยพิบัติใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเอาเท่าที่ง่ายที่สุดที่สัมผัสเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม
อืม
นะฮะน้ำท่วมผมเชื่อว่าเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่เราเคยได้ยินเนาะก็จะพูดถึงว่าอีกหน่อยชายหาดของเราเนี่ยอยู่ที่สระบุรี
อืมฮึอืมฮึ อืม
นะครับตรงอื่นๆถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ต้องอยู่ในที่สูงนะครับแต่ว่าชายหาดเนี่ยอยู่ที่สระบุรีแล้วแต่ถ้าเลยสระบุรีขึ้นไปก็ปลอดภัยแล้วก็จะมีหลายๆโซนที่พออยู่ได้
อืม อืมฮึ พี่พีเชื่อเรื่องนี้
เชื่อค่อนข้างคือเราฟังดีกว่านะฟังแล้วก็สนใจแต่ทำไมเหล่าเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยพูดถึงกันบ่อยมากๆเคยได้ยินไหม
อืมอืม ครับ อืมอืม ล่าสุดผมได้ยินหลวงปู่ศิลาพูดท่านบอกว่าอันนี้ท่านพูดนะฮะ
ใช่
ท่านบอกปี73ให้ไปอยู่เขาใหญ่แล้วก็เราก็ไปศึกษาเนาะว่าเอ๊ะจริงเหรอฝนมันจะตกมาน้ำมันจะมาจากไหนเห็นเขาบอกว่าแถวแถวสมุทรสาครสมุทรปราการน้ำเริ่มขึ้นมา
ใช่
ใช่ไหมพี่
มันก็จะมาจากมันลิงก์กลับไปถึงแกนโลกที่มัน
ละลายใช่ไหม
ละลาย
อืม
น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเยอะขึ้นหาที่ไปนะฮะอันนี้ logic คิดอย่างวิทยาศาสตร์มันก็เป็นไปได้ใช่
ซึ่งมันเห็นแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆมันคืบคลานมาเรื่อยๆ
ก็ขนาดหลวงปู่ยังพูดถึงขนาดนี้เนาะเราก็ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ตอนนั้นอีกน่าจะประมาณ 6-7 ปีครับพี่
ก็ ต้องมีสติเนาะแต่ว่าถ้าหลวงปู่พูดเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมีท่านต้องพูดเพราะเหตุผลบางอย่าง
อืมอืม อืม
เนาะอย่างแรกก็คือเตือนสติทุกๆคนว่าอย่านิ่งนอนใจกับสิ่งที่ปัจจุบันมาก
อืมอืม อืม
มองถึงอนาคตด้วยนะ
อืม
ครับผมเป็นคนโชคดีครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับรวมทั้งคนเก่งนะครับ ศาสตราจารย์เก่งๆดรเก่งๆคุณหวังเก่งเนี่ยมาเยี่ยมผมฮะ เมื่อไม่นานนี้ก็มีVIP guest นะครับ ดร.ยงยุทธจารสมบัตินะครับ ซึ่งท่านอดีตเป็นปลัด สำนักนายกนะครับและเป็นเลขาธิการครม.นะครับเป็นอดีตสวเนี่ยแล้วก็ ท่านจบด็อกเตอร์ครับจบปริญญาเอก ที่จอห์นฮอปกินนะครับซึ่งเป็นสถาบันการแพทย์ที่ ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ ภรรยาของท่านนี่ก็เป็นศาสตราจารย์นะครับเป็นคุณหมอ ที่มหิดลนะครับ ลูกท่านก็เป็นหมอนะท่านก็ ชอบโครงการนี้มากเลยท่านก็มาเยี่ยมนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับครับไปดูบรรยากาศว่า ท่านดร.ยงยุทธเนี่ยท่านบอกว่าให้ผมเรียกว่าพี่ท่านบอกให้เรียกว่าพี่นะครับ ท่านอายุ80 กว่าแล้วยังแข็งแรงครับยังเป็นหลัก เป็นแก่นนะครับเป็นคอให้กับสังคมได้นะครับท่านเชื่อเรื่อง health is wealth health คือสุขภาพดีคือทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมคล้ายๆกับเราครับเราเชื่อเรื่อง wealth and well-being คล้ายๆกันนะครับ ผมก็ได้พาท่านชมโครงการนะครับไปชมบรรยากาศครับพาเซเลบระดับประเทศชมโครงการแล้วไปฟังว่าท่านรู้สึกไงกับที่ The Castle นะครับแล้วก็ที่ชีวาแซงครับ เป็นแขกที่ผมได้พูดคุยแล้วผมรู้สึกว่าผมฉลาดขึ้นเยอะเลยครับทุกครั้งที่มีคนเก่งๆมาเยี่ยมผมนะครับคนเก่งคนดีเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมได้รู้อะไรเยอะเลยนะครับครับไปชมบรรยากาศว่าท่านดร.ยงยุทธมาเยี่ยมเราแล้วท่านรู้สึกไงครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นเกียรตินะครับวันนี้ผมได้ต้อนรับท่านดร.ยงยุทธสารสมบัตินะครับซึ่ง ท่านเป็นอดีตปลัดสำนักนายกนะครับแล้วก็
ปลัดสำนัก
เป็นด็อกเตอร์ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ท่านจบ จากจอห์นฮอปกินจอห์นฮอปกินไม่ต้องพูดถึงครับเป็นมหาลัยทางการแพทย์ที่ น่าจะดีสุดแห่งหนึ่งใน อเมริกานะครับแล้วท่านก็ เป็นอาจารย์เป็น professor ที่ UAB U of Alabama วันนี้ ท่านยงยุทธได้ให้เกียรติมาเยี่ยมผมที่นี่ครับท่านสวัสดีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเพราะว่าอย่างแรกก็คือ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ยินดีครับ
ผมจะพาท่านเยี่ยมชม ชีวาแซง
ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องการที่เราคิดโครงการมายังไงนะครับแล้วทำไมทำมาเนี่ยกลายเป็น 1,000 ยูนิตได้ยังไงนะครับมูลค่าเกือบ 2,000 ล้านเนี่ยแล้วก็จะพาท่านไปเยี่ยมชมที่ชีวาแคสเซิลด้วย ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่แบบคน 500 ครอบครัวเนี่ย จะมานั่งทานกาแฟ
อื
นะมี
ม อ๋อ
เนี่ยถ้าชั้น 3จะอยู่ตรงสะพานตรงนี้
อ๋อ
จะเห็นวิวทั้งหมดทั้งโครงการ
เมื่อกี้ดูจากในวิดีโอแล้วไปดี
ครับ Two bedroom นะฮะ connect สองห้องนะฮะ
อืม
ก็มีทุกอย่างสำหรับการใช้ชีวิตอย่างพร้อมมูล
อืม
อันนี้ เราดีไซน์ให้เตียงคนเนี่ยสามารถเข็นเข้ามานี้ได้นะครับ
อืมอืม
เจาะทะลุนี่นะครับ ถึงสองห้องเลย
อืม อ๋อ ทะลุไปถึง
ครับ ครับ เมื่อผมค้นพบว่าห้องแค่นี้สำหรับชีวิตพอละ ท่านยงยุทธฮะ พอเห็นภาพรวมของชีวาคาสเซิลแล้วเป็นไงครับ
ก็นะประทับใจนะฮะแล้วก็เป็นการคิด ล่วงหน้าเพื่อนอกจากที่จะในเรื่องของธุรกิจแล้วแต่ว่าดูถึงประโยชน์ของผู้ที่จะเข้ามาอยู่อาศัย
อืม อืม
ตรงนี้ก็คือ เรื่องการเน้นในเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ
นะเน้นสุขภาพมีความพร้อมในเรื่องของมีคลินิกมีอะไรด้วยนะที่จะดูแลว่าผมว่า
อืม ครับ
เป็นตัวอย่างโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะที่ สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ในที่ที่อื่นๆนะโดยเฉพาะที่ที่เราทำอยู่ที่แม่สวยเมืองแห่งความสุขนะเขาก็ต้องการจะมีความสุขนอกสุขสุขกายสุขใจ แล้วก็อยู่อย่างสบายสบาย
อืม
เราใช้ well-being
ครับ
บังเอิญเนี่ยไอ้ เรื่องของ wellness เนี่ยเป็นเรื่องที่ จะทางจังหวัดเชียงรายได้มีมติคณะรัฐมนตรีให้เป็น wellness city อยู่แล้วเชียงราย
ครับผมครับ
wellness city อยู่แล้ว แล้วผมมาตั้งไอ้ชมรมแม่สวยเมืองแห่งความสุข
อืม
นะฮะเราก็มา โอเคเดี๋ยวจะเอาสิ่ง ที่เป็นจุดดีๆอย่างนี้ลองดูว่าจะไปประยุกต์ใช้ยังไง
ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับ
ชีวากรุ๊ปจัดโปรแรงจองด่วนอสังหาทั้ง 3 โครงการ ทั้งการลงทุนและที่อยู่อาศัย คอนโดชีวาแซงจูรี่จากราคา 1,690,000 บาท เหลือเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน พร้อมโอนโฉนดทันที คอนโดชีวาคาสเซิลเพื่อการลงทุนจากราคายูนิตละ 1 ล้านบาทจ่ายเพียง 760,000 บาท รับเงินปันผลทันที 24% โอนโฉนดเป็นชื่อของท่านทันที บ้านชีวาชาเร่บ้านเดี่ยว 2 ชั้นพื้นที่ 60 ตารางวา 4 นอน 3 น้ำจอดรถได้ 2 คัน จากราคา 4,990,000 บาท แถมฟรีคอนโดมูลค่า 1,690,000 บาท สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน การเดินทางสะดวกทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟความเร็วสูง ปลอดภัยจากมลพิษปราศจากฝุ่น PM 2.5 และภัยจากธรรมชาติน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหว บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่โอโซนอันดับ 7 ของโลก สอบถามโทร 064-524-5709 อย่าคิดนานช้าหมดอดเป็นเจ้าของอสังหาที่เขาใหญ่ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โปรแรงจัดเต็ม ชีวากรุ๊ปเขาจัดให้ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก